เอาละครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Maximum Gaming Channel กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ครับเรามาอยู่กับเกม cookierun ovenbreak กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับเรามาอยู่กับแพทใหม่อัปเดตประจำวันที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับผมไม่ได้เปิดดูนะฮะแต่เป็นแพทใหม่ของคุกกี้อ่า Blackberry นั่นเองนะครับผมอ่าเป็นแพทอัปเดตเนาะเออนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านรายละเอียดอัปเดตกันนิดนึงนะฮะอ่ะนี่ ปรับสมดุลเกมนะครับผมคุกกี้รสแบล็คเบอร์รี่นะครับผมเพิ่มพลังชีวิต เพิ่มคะแนนเยลลี่แบล็คเบอร์รี่อ่านี้อยู่แล้วนะครับผมเพิ่มคะแนนเยลลี่จากเอ่อ ขอโทษด้วยครับหาไปครับ เพิ่งตื่นนะครับผมเพิ่มคะแนนเยลลี่แบล็คเบอร์รี่ที่วิญญาณตัวที่สี่ผลิต อ๋อ โอเคครับก็ถือว่าคะแนนเพิ่มนะฮะ แล้วก็ผีพ่อบ้านลดลดระยะเวลา cool time เปลี่ยนไอเทมที่ผลิตและลำดับในการผลิตไอเทมอืม โบนัสคู่ผสมก็เปลี่ยนกลายเป็นเพิ่มคะแนนเยลลี่แบล็คเบอร์รี่นะฮะก็คือเน้นๆเลยนะเน้นที่คะแนนที่เยลลี่แบล็คเบอร์รี่นะฮะ คุกกี้นักสำรวจเพิ่มพลังชีวิตเพิ่มการกระโดดหนึ่งครั้งในขณะที่ใช้ความสามารถ เปลี่ยนแคเปลี่ยนพร candy จากเพิ่มคะแนนเหรียญทองเป็นคะแนนเหรียญทั้งหมดอ่าแล้วก็ คะแนนแล้วก็เปลี่ยนเป็นเพิ่มคะแนนเยลลี่อัญมณีนะครับผมโบนัสนี่ปกติมันก็เพิ่มอยู่แล้วใช่ไหมถ้าจะเพิ่มถ้าผมจำไม่ผิด แต่คุกกี้นักสำรวจมันเคยโดน buff ไปแล้วรอบหนึ่งไม่ใช่เหรอ แสดงว่าตัวนี้เป็นตัวเป็นตัวหนึ่งครับที่ โดน buff มาสองรอบนะครับผมอ่าแต่ว่ารอบนั้นรอบไอ้รอบที่โดน buff ตอนได้ skin เด็กกับอ่าคุกกี้ อ่าเขาเรียกคุกกี้นักกล้ามอ่ะตอนนั้นผมจำได้ว่ามันไม่ได้แบบ buff อะไรขนาดนั้นมันแค่ buff ให้คะแนนเยอะขึ้นเฉยๆแต่นี่คือมีการเปลี่ยนนู่นนี่นั่นนะมีการรีอ่าเขาเรียกว่ามีการ ปรับสมดุลใหม่อ่ะนะครับผม คุกกี้รสป๊อปคอร์นลดพลังงานเอลดพลังชีวิตเพิ่มคะแนนเยลลี่ป๊อปคอร์นเยลลี่ป๊อปคอร์นสีเหลืองป๊อปคอร์นสีชมพูน้ำแข็งแล้วก็สายรุ้งนะครับผมเปลี่ยนพอ candy จากเพิ่มคะแนนเยลลี่ทั้งหมดเยลลี่หมีทั้งหมดเป็นเยลลี่ทั้งหมด อ่า มะเขือเทศสุดเฮียบ นะครับผมเพิ่มคะแนนในในการวิ่งเต็ม speed ก็ผมจำได้ว่าตอนก่อนเนี่ย มันก็มันเคยโดนปรับมารอบหนึ่งนะครับผมซึ่งคะแนนตอนนั้นเนี่ยสัตว์เลี้ยงถ้าเกิดเราวิ่งด้วยความเร็วแสงน่าจะอยู่ที่ประมาณล้านกว่ามั้งเออ ถ้าผมจำไม่ผิดนะนะครับผมก็โดน buff มาอีกก็น่าจะล้านห้าล้านล้านหกอะไรเงี้ยเออนะครับ ต่อมาครับคุกกี้แซนด์วิชนะครับผม ลดระยะ cool time ของออเดอร์อ่าแสดงว่าเรียกได้ไวขึ้นนะครับผม เพิ่มคะแนนทำแซนด์วิชพรีเมียมสำเร็จปกติคะแนนจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดล้านมั้งเออนะครับ ห้าล้านเจ็ดล้านประมาณเนี้ยนะครับผมถ้าเกิดทำแซนด์วิชของ ไอ ตัวพรีเมียมได้หรือเปล่าผมจำไม่ได้นะครับผมเออ แล้วก็แซนด์วิชแตงกวาครับเพิ่มคะแนนเยลลี่ที่ถูกห่อด้วยแซนด์วิชนะครับผมอ่า ก็มีแต่ปรับคะแนนนะครับเชียร์ลีดเดอร์ไอตัวนี้ด้วยโดนปรับมาด้วยเหรอ โอเคครับเพิ่มคะแนนเยลลี่หลากสีเพิ่มคะแนนกระโดดเมื่อเรียกกองเชียร์นะครับผมแล้วก็ลูกบอลดิสโก้จะเพิ่ม cool time นะครับระยะ cool time อืมนะครับ อืมเทพธิดาก็โดนปรับมาด้วยนะฮะตัวที่ไปโผล่ในเนื้อเรื่องของคฤหาสน์เอคฤหาสน์เอของทัฟเฟิลอ่ะ โผล่หมดเลยนะครับผมได้คะแนนเอได้ buff เพิ่มหมดเลยนะครับเพิ่มชีวิตเพิ่มคะแนนเยลลี่ทั้งหมดขณะสร้างเกราะป้องกัน อันนี้มาแนวเทือกๆอ่าคุกกี้เลมอนนะครับผมอ่าเพิ่มคะแนนเยลลี่เทพธิดานะครับผม อืมแล้วที่เหลือก็เป็นการปรับ map นะครับผมอ่า โอเค เฮ้ยหาอีกแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า อ่านี่คุกกี้ challenge มาครับนางฟ้าทะเลนะฮะสี่ร้อย สี่ร้อยหกสิบหกจุดหก ล้านของผมนะครับ คะแนนไม่ตกไป top ห้าแน่นอนนะครับอ่า นี่นะฮะบอกว่าไม่ตกไป top ห้า อ่ามีแบล็คเบอร์รี่มาใหม่นะครับผมโอเคอ่ะมาเดี๋ยวเรามา test กันเลยดีกว่าของผมเต็มหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวดูซิเขาใช้อะไรกัน เครื่องยนต์ถั่ว แล้วก็หมี เน้นโอ้โหเน้นๆเลยนะ เน้นเน้นเน้นไอ้นี่เลยนะ เน้นเยลลี่หมีนะฮะ ไหนเอ่ย ตุ๊กตาหมีนะครับผมแล้วก็เป็นถั่วอ่าโอเคครับมา อ่ะประมาณนี้ฮะ อ๋อเออว่ะเยลลี่หมีมันเยอะนี่หว่าใช่ไหมเออ ก็ว่าทำไมถึงเอามาใช้กันนะฮะ ตกใจครับตะกี้นี้ ลืมไปว่าใส่ตุ๊กตาหมีมานะนึกว่าจะมีอะไรมาชนแล้วนะครับ โอ้ ก็ได้อยู่นะเนี่ยเพราะว่า เออเขาเรียกอะไรอะสมบัติหมีมันเยอะมากอะ ไม่น่าทำไมเขาถึงเอาทำไมเขาถึงเอาอันนี้มาใช้กันนะฮะ อืม ใช้ได้ครับใช้ได้ โอ้พลาดไปแล้ว ได้แล้วครับเดี๋ยวเรามาเล่นเอาให้ขึ้นไดมอนด์ก็พอแล้วเนาะ เพราะว่า นี่มันไม่ได้ยากมากนะฮะ แต่ผมว่าคุกกี้ challenge นี้นะครับผมถ้าจะเอา top ห้าเนี่ยต้องเป๊ะนะ ต้องเป๊ะต้องไม่พลาดนะครับผม เพราะว่าตัวนี้มันมันเน้นวิ่งอย่างเดียวครับมันไม่ได้เน้นแบบ มันไม่ได้เน้น ส่วนของ skill ผมว่าน่าไม่น่าไม่น่าจะต้องมีให้ยื้ออะไรนะฮะคิดว่านะ อ๋อชนไปละ เนี่ยผมพลาดแล้วแหละ คะแนนหายไปเยอะแล้วฮะ <coughs> โอ้ยากนะเนี่ยตรงเนี้ยพูดไปเล่นไป เออ ยากครับ ยาก ยาก โห งานนี้ ด่านนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างต้องฝึกเยอะเลยนะครับผม ถ้าไม่เป๊ะก็เรียบร้อยเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราลงข้างล่างดูก่อนนะครับผม ไป <coughs> ผมว่านะครับผมตรงนี้เนี่ยด่านนี้เนี่ย ถ้าใครไม่มีสมบัติตุ๊กตาหมีหรือหรือมันเวลไม่เยอะอะเวลไม่เต็มอะแนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็นหอยได้นะตรงนี้นะเพราะว่าคะแนนมันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลย อ่าชิด เนี่ย ถ้าเปลี่ยนเป็นหอยคะแนนก็น่าจะพอๆกันหรือเปล่า นะครับผมก็ไม่รู้นะเพราะว่า ส่วนตัวผมมองอ่ะผมว่าเปลี่ยนเป็นหอยได้นะครับผมแบบไม่ใช่หอยแบบไข่มุกนะหอยหอยสังที่มันผลิตไอเยลลี่ อมน้ำไอ ไอเขาเรียกอมไปด้วยน้ำอะไรเนี่ยนะครับผม ใช้ได้ใช้ได้นะครับใช้อันนั้นได้ โอ้โหโอ้โหตุ๊กตาผีหมีมาเยอะเลยนะฮะ ตุ๊กตาม่วง อืมโอเค ขึ้นให้ถึงไดมอนด์ลูก โอ้ที่นี่นี่จะบอกว่าผมต้องห้ามพลาดเลยอ่ะ โอเคไม่ต้องคิดว่าน่าจะได้อยู่ พลาดแค่จุดเดียวน่าจะไม่เป็นไรนะฮะ นี่ไง โอเคครับ แสดงว่าตัวนี้ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่ามียื้อ มียื้อในส่วนของพลังชีวิตนะฮะ นั่นไงนั่นไงใช่จริงด้วยนะฮะ คือเลือดมันใกล้จะหมดอ่ะเนี่ยนั่นไงตายยาวเลยฮะ โอเคครับ สามร้อยสี่สิบเอ็ดล้านนะฮะ ท็อปเท่าไหร่สี่สิบแปดโอเคเดี๋ยวค่อยมาเล่นแก้นะครับผมยังไม่ต้องรีบ ของฟรีนะฮะเก็บเก็บไปโอเคครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นส่วนของ Challenge Cookie นะครับผมของ Blackberry นะฮะ ก็เซตทำ diamond ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ตามหาคุณผีที่พฤหัสทำไมมันดูน่ากลัวจังวะ อ๋อเหมือนในนี่ฮะ อ่าเขาเรียกว่าเหมือนอะไรวะ เหมือนอ่าเป็นอีเวนท์ที่คล้ายๆกับอีเวนต์ของแกรนด์แชมเปี้ยนลีกนะฮะก็คือต้องทำทำ quest ทำครบสิบอันก็จะได้ตามที่กำหนดนะฮะอ่า โอ้แจกของแจกเงินรัวๆเลยเนี่ยมีแจกชิ้นส่วนด้วยสำหรับคนสำหรับคนที่เล่นมานานแล้วเนี่ยนะครับผมสบายๆนะฮะ ของฟรีก็ครับบอกเลยว่าคุกกี้ตัวหน้าเนี่ยมีกันมีมีเพชรกันสุ่มเต็มไปหมดอะนะครับผม อ่ะอีเวนต์ปลาหมอนคืออะไรไม่รู้ มาอ่านดิ คฤหาสน์ของคุกกี้นักสำรวจกว้างจริงเหมือนสถานที่ถ่ายหนังสมัยก่อนเลย จริงด้วยเตียงนี่เตียงนี่ทั้งใหญ่ทั้งนุ่มนอนนอนกินแซนด์วิชได้สบายเลย อ่าอ๋อไหนๆก็ไหนๆเราก็มารวมตัวแล้วมาเล่นปาหมอนกันก่อนนอนกันดีไหม เอาสิพอเล่นพอเล่นเสร็จมากินแซนด์วิชต่อก็คงจะสุดยอดมากแล้วพวกมึงจะนอนกันทำไมวะถ้างั้นนะ เห็นเพื่อนๆใส่ชุดนอนเล่นปาหมอนกันแบบนี้น่ารักเหมือนอยู่ในหนังเลย อืมคุกกี้เทพธิดาก่อนจะไปแปรงฟันก็ช่วยมาทางนี้ก่อนสิ อ๋อมันถือไม้แปรงฟันกับไอ้นี่นี่หว่ากับแก้วน้ำมาไว้ใส่ใส่น้ำไว้ไว้แปรงฟันอ่ะผมก็งงว่า skill ไอ้ skin มันคืออะไรทั้งนั้นเล่นปาหมอนเลยน่าสนุกจังเลย คุกกี้แวมไพร์รีบลุกขึ้นมา ฉันจะนอนบนเตียงนี่แหละ <laughs> ไม่มี skin ของตัวเองครับใช้ skin ในนี่แหละช่วยไม่ได้แล้วงั้นดูอยู่อยู่เฉยแล้วกัน ทุกคนจับหมอนเราไว้แล้วใช่ไหมงั้นเรามาเริ่มกันเลย อ่าฮะอ๋อมันต้องใช้มันต้องใช้ตั๋วในการปาหมอนนะฮะ นึกว่าปาได้ไอ้นี่ต่อวันนะ อ่ามามา เรามาลองปาหมอนกันครับ ปาไงวะ โหเสียงเกมดัง อ๋อมันต้องรอ reload นะฮะ มันก็หลบอยู่ที่เดิมกูก็ปาอย่างนี้ได้ดิ เฮ้ยหลบอย่างนี้อยู่ที่เดิมมันก็ปาได้ดิเออ อ๋อเหมือนอีเวนต์นี่ครับถ้าใครที่ไม่เคยเล่นเหมือนอีเวนต์ อ่าเขาเรียกอะไรนะ อ่า อีเวนต์ อีเวนต์เนี่ยยิงเป็ดยิงเป็ดเออถ้าใครที่ไม่เคยเล่นตามตามสวนสนุกนะฮะ นี่เนี่ย สิบเก้านะฮะโอ้แต่เสียงเกมดังมากฮะ ปรับนิดนึง สิบเก้าอ๋อแล้วมันก็จะมีอีเวนต์เล่นเล่นทั้งไอ้นี่นะฮะเล่นทั้งเซิร์ฟนะฮะ โอ้ <laughs> เหมือนบังคับให้ปาเดี๋ยวมีรางวัลให้อะไรบ้าง อ๋อโอ้โหมึงจะมีฉายาอีกเหรอแชมป์ปาหมอนมือโปร โอเคครับปล่อยไว้งั้นแล้วกันนะฮะ โอเคครับ ส่วนอื่นก็น่าจะไม่มีแล้วที่เหลือก็น่าจะเป็นการปรับคุกกี้นะฮะ อ่า นี่ไงมากันเต็มเลยนะฮะ ก็จะมี ผมเอาจริงๆผมอยากได้ skin ไอชุด เค ซี คิว นะ skin นางสวยนะฮะ แต่อ๋อแต่ต้องไปเล่นในกรอบความทรงจำมันนะ แล้วก็อันนี้ skin โอ้โห มาเต็มเลยนะฮะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวส่วนของคุกกี้ทั้งกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวเนี่ยเดี๋ยวผมน่าจะทำเป็นคลิปแยกนะครับ แต่ไม่สัญญาว่าจะมาหมดนะครับผมอ่าเดี๋ยวแบล็คเบอร์รี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีเอาไปเล่นในมาสเตอร์แลนด์แน่นอนนะครับผมแต่ผมกดฝึกวิ่งนะผมไม่ได้กดแบบวิ่งจริงจังๆนะครับผมแบบเป็นการรีวิวแบบสั้นๆว่าเป็นยังไงโอเคขึ้นไหมอะไรเงี้ยนะครับผม โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกด like Subscribe แล้วก็แชร์กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมคลิปถัดไปนะครับคิดว่าน่าจะเป็นคลิปสุ่ม Dokkan Battle ความจริงอ่ะผมว่าจะลงตั้งแต่ก่อน patch ก่อนไอ้คลิปแบล็คเบอร์รี่มาแล้วแหละแต่ว่าคือแบบ พอจะลงอ่ะมันก็ได้ของเรื่อยๆไงแล้วผมก็เขาเรียกว่าอัดไว้แต่ว่าไม่ได้แบบไม่ได้เป็นไม่ได้พูดนะครับผมอัดแบบเป็นอัดเสียงเกมอย่างเดียวนะครับผมไม่ต้องห่วงครับ spoil ให้เลยว่าไม่ได้เบจิโต้นะครับผมก็ดูดูเอาดูดูคนเกลือไปแล้วกันพลางๆนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับโอเคครับไปแล้วครับไว้เจอกันครับผมบ๊ายบายครับ